นี่มา นี่มาเร็ว เร็ว กินไหมเนี่ย กินไหมเนี่ย เอาไปเนี่ย
วัวมันให้จับปะวะ
เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วเออมาแล้วมาแล้วเออนี่ตัวเล็กตัวเล็กมานี่มาเออตัวเล็กเฮ้ยมันเลียด้วยดูดิ
ชื่ออะไรอ่ะทิพย์ชื่ออะไร
เออน่ารักว่ะ อุ้ยขนตาโคตรยาวเลยอ่ะ รูปหน่อย
อัดอัดไปให้คนแถวพัทยาดูซะหน่อย
รูปหน่อยรูปหน่อยเออจับหน่อยเอออุ้ยน่ารักเว้ยน่ารักเฮ้ยน่ารัก ชื่ออะไรมีชื่อไหม มีชื่อไหมเนี่ย หนูชื่ออะไรเนี่ย ฮะ ไปเล่นไปเล่น น้ำทะเลกันไหม นี่ครับลูกวัวตัวน้อยครับ นี่ตัวเล็กมากเลย อืมดูดิ กระดิวกระดิวกระดิว กระดิวกระดิวกระดิว
ไป
โอ้ดูดิ
เพื่อนรออยู่ที่บ้านอยู่
ใครรอใครรออืม
เรม
อืม ไปแล้วนะ
คนแถวบ้านแหละที่นี่ก็จะมาแล้ว
อืม ดีดีนะได้รู้จักกันแล้วเนี่ยตัวเล็ก กี่เดือนวะเนี่ยน่าจะประมาณ ดูขาหน่อยดิ ขาน้อยจังเลยนะ
เดี๋ยวมันขวิดมึงนะมึง
ไม่ผิดหรอกตัวเล็กแค่นี้เอง ดูดิขาน้อยๆเนี่ยนะ ก่อนอื่นก็ต้อง ก็ต้องปัดขากินนะ ปัดขากินมา เออ นี่กูอยากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจังวะ ดูดิ วัวมันยังผอมอยู่ตัวนี้ยังผอมอยู่นะดูดิ กินน้อยตัวนี้กินน้อย
ย่างทิพย์ ย่างย่าง
ตัวนี้กินน้อยนี่ดูดิ <laughs> ตัวน้อย ตัวน้อยตัวน้อยมาก ไปแล้วนี่เห็นไหมตอนแรกไม่ให้จับนะครับพอให้จับปุ๊บก็เล่นเขาก็เล่นกับเรา ตัวยังน้อยอยู่ โอ้ดูดิดูดิดู ขายังน้อยอยู่นะ
ทิพย์ถ้าว่างไปเด้อ
กินเยอะๆรู้ไหมกินเยอะๆรู้ไหมอืม เด็กเลี้ยงงัวนะครับวันนี้เป็นเด็กเลี้ยงงัวนะ
ไปใช่ไหม
ไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย จุ๊ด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 